ต่อมนุษย์ทั้งหลาย เพราะพระองค์ทรงให้ผู้ที่กระหายได้อิ่มเอมให้ผู้ที่หิว พระองค์ทรงทำให้อิ่มหนำใจด้วยของดี เอเมนไหม เราแบบโอ้ยต่อให้เราจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารต่อให้เราจะยากลำบากต่อให้เราจะเป็นยังไงพระเจ้าดูแลเราทุกมิติทุกด้านเลยแต่ก็ตื่นมาก็แบบขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยา นะคะแล้วก็อาการปวดหลังอยู่นะแต่จะไม่รู้สึกว่าอาการปวดหลังนั้นมันกระทบกับชีวิตแจมเลย แล้วไง ปวดหลังก็ปวดไป เมื่อยกล้ามเนื้อแล้วไงจะก็ทายา แต่ว่าข้างในอ่ะมันไม่ได้แบบ ปวดตัวเฮ้ย เมื่อยตัวอย่ามายุ่งอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยแล้วแบบชื่นชมยินดีพี่น้องจะจะหนุนใจว่า ปากเรามีสิทธิอำนาจมาก พระเยซูคริสต์มีสิทธิอำนาจเหนือทุกอย่างในโลกจริงๆแม้กระทั่ง อาการของเรา แน่นอนค่ะพระเจ้าอาจจะยังไม่ได้อนุญาตให้อาการปวดหลังมันหายเพราะว่า น้ำหนักมันเยอะจริงๆน้ำหนักขึ้นสิบโลแล้วอ่ะมันก็ต้องแบกอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแต่ความชื่นชมยินดีไม่ถูกพรากไปจากใจเลย เห็นไหมดังนั้นแล้วเราสั่งอารมณ์ของเราเลยค่ะอารมณ์ฉุนเฉียวจงหยุดเดี๋ยวนี้ในนามเยซูอารมณ์ของฉันไม่ใช่ของฉันแต่คือพระเยซูอยู่ในฉัน พระเยซูอยากให้เรารู้สึกยังไงเรารู้สึกแบบนั้น พระเยซูบอกว่า จงชื่นชมยินดีเราก็จะชื่นชมยินดีพระเจ้าบอกว่าจงรักเราก็รัก ใช่ไหมคะพระเจ้าบอกว่าจงนิ่งเสียแล้วรู้เถิดว่าเราเป็นพระเจ้าอ่ะก็นิ่ง แค่นั้นเองพี่น้องดังนั้นเราต้องรู้ฝึกเรียนรู้ที่จะใช้สิทธิอำนาจของเราถ้าไม่งั้นนะ วันนี้ไม่รู้ทะเลาะกับสามีกี่รอบถูกไหม อยู่ดีๆก็วีนอยู่ดีๆก็เหวี่ยงอ้างได้ไหมว่าปวดหลังเพราะท้องอ้างได้ แต่ว่าจำเป็นไหมที่เขาจะต้องมารองรับอารมณ์เรา ไม่จำเป็นเราจัดการตัวเองได้ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเราจัดการอารมณ์ตัวเองได้เพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เอเมน มีใครมีคำพยานอยากเล่าให้พี่น้องฟังไหมคะอีกห้านาทีเราจะเริ่มเรียนเรื่องวัคซีนกันแหละ ดีไหม เร็วๆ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 เล่าคำพยานให้ฟังหน่อย เชิญเลยเปิดไมค์เลยค่ะไหม
ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้า พอเห็นพี่แจมโพสต์ว่า ปวดเมื่อยอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะว่า คนท้องเนาะใหม่ๆก็อุ้ย สองสองละผ่านมาสองแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้า เอ่อในตอนที่ตั้งท้องอะค่ะ พ่อสามีอะค่ะจะต้องออกไปรับใช้ทุกจังหวัด แล้วเราต้องไปด้วยอะค่ะแล้วเราต้องไปด้วยโอ้โหพระเจ้า เราต้องไป ใหญ่ เราต้องไปค่ะเราต้องไปที่ที่ท่านไปอ่ะแล้วพี่น้องก็เรียนเชิญให้ไปสุราษฎร์ไปเงี้ยค่ะเราต้องจังหวัดอะค่ะด้วยท้องเราแก่เงี้ยค่ะแล้วแบบขอบคุณพระเจ้ามาก
อืมก็จะกลับแล้ว
ใหม่ไม่มีการ ไม่มีอาการ ปวดใดๆเลยอะค่ะพี่น้องพอได้ยินพี่แจมพูดแล้วก็เลยนึกนึกถึงชีวิตตัวเองได้แบบโหแบบขอบคุณพระเจ้ามากคือเราเรารับใช้พระเจ้าทั้งที่เราแบบท้องแก่อะค่ะแล้วก็ไปทุกต้องไปทุกจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบขอบคุณพระเจ้าที่ ไม่เคยมีอาการปวดอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะที่แบบอุ๊ยแบบขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะพอได้ฟังพี่แจมเลยคิดถึงตัวเองได้ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ที่การอัศจรรย์ในเรื่องการตั้งท้องและการคลอดด้วยนะคะที่ที่พี่แจมพูดไปเมื่อเมื่อรอบที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะขอบคุณพระเจ้าคือหนูอยู่ในอยู่ในโบสถ์ตั้งแต่ ท้องยันคลอดลูกออกมาก็อยู่คลานอยู่ในคริสตจักรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นถึงการตั้งแต่เราท้องเราคลอดเนี่ยค่ะพี่น้องเห็นถึงต้องเรียกว่าการมหัศจรรย์นะคะยิ่งของใหม่อะคือต้องเรียกว่าแบบพระเจ้าแบบสุดมหัศจรรย์มากเลยอะค่ะไม่ว่าจะการ ท้องตอนคลอดตอน ใหม่ไปคลอดตอนหกเดือนนะคะพี่น้องเราใหม่ไม่มีท้องเลยแล้วก็ไปโรงพยาบาลไม่ต้องเข้าตู้อบเลยแล้วก็ออกมาอีก แล้วก็ พี่น้องที่เป็นฝรั่งอะค่ะเอาของอะค่ะใช้ที่เป็นของเด็กอ่อนนะคะมาให้เราหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะพี่น้องซึ่งเป็นของฝรั่งเป็นของดีหมดเลยใช่ไหมคะเป็นของดีทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็อยู่ในคริสตจักรที่รับใช้พระเจ้าที่เราไม่ได้ทำ
ส่งของมาดีนะคะของใช้แล้วส่งมา
เราเราอยู่ในคริสตจักรใช่ไหมคะเป็นลูกสะใภ้อาจารย์อะไรเงี้ยค่ะอยู่ในคริสตจักรที่ไม่ได้ ไม่ พี่น้องอายุสิบหกสิบเจ็ดปีเองนะคะแล้วแบบ ไม่รู้ว่ารู้แค่ว่าพระเจ้า คือพ่อสามีบอกว่าวางมือให้ทุกวันอะไรเงี้ยค่ะรู้แค่อย่างนั้นเองรู้แค่พระเจ้าของลูกอะยิ่งใหญ่สุดเลยรู้แค่ว่า ลูกมีพระเจ้าองค์เดียวอะรู้ว่าพึ่งพระเจ้าได้อย่างเดียวอะก็อยู่ในโบสถ์แต่พระองค์ก็ก็มีไม่ได้มีเงินอะไรเงี้ยค่ะแต่ขอบคุณพระเจ้าถึงการเลี้ยงดูแล้วก็เลยมูฟมาตรงนี้ค่ะว่าโอ้พระเจ้าอ่ะสุดยอดแห่งการเลี้ยงดูอะค่ะพี่น้องคนที่ไม่มีของใช้เด็กอ่อนเลยอ่ะที่เขาต้องซื้ออะค่ะหนูไม่รู้นะคะว่าเขาต้องซื้อเตรียมเท่าไหร่อะค่ะวันที่หนูคลอดหนูก็ไม่จ่ายตังค์
หาย
วันที่ออกมาแล้วพระเจ้าก็มี ของใช้ของฝรั่งอ่ะที่อย่างดีเลยอ่ะแม้แต่ผ้าอ้อมอ่ะพี่น้องหนูยังไม่เคยเห็นผ้าอ้อมอะไรดีขนาดเนี้ยเราเคยเห็นผ้าอ้อมในเมืองไทยใช่ไหมคะก็จะเป็นอะไรเงี้ยค่ะแต่แบบโหผ้าอ้อมนี้แบบดีมากๆอ่ะเป็นผ้าอ้อมที่หนูไม่เคยเจอเลยอะไรเงี้ยแบบโหแบบเนื้อสัมผัสแบบดีมากอะไรเงี้ยค่ะหนูโหพระเจ้าเลี้ยงดูแบบสุดยอดมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วขอบคุณพระเจ้าคนไม่มีแบบไม่ไม่ได้ทำงานใช่ไหมคะพระเจ้าก็เลี้ยงดูอย่างดีเลยเงี้ยค่ะรู้สึกแบบโหมาอัศจรรย์พูดแล้วก็เล่าได้ทั้งคืนเลยถ้าเรื่องคลอดลูกเนี่ย
แม่
อยากแต่ว่าแบบ
เอเมน
อ๋อ ก็นั้นมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าด้วย
ความสุขของแม่เป็นความสุขของแม่
ก็ตอน ใช่แล้วแบบยิ่งเราพวกเราคลอดในคริสตจักรอยู่ในแล้วเขาก็รักพระเจ้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบ โอ้เราขอบคุณพระเจ้า
พี่น้องต้องเข้าใจเรื่องนึงนะคืออย่างนี้พี่น้องต้องเข้าใจเรื่องนึงการเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอ่ะเราไม่ได้มีเงินเดือน
แล้วก็
ถูกปะ แล้วยิ่งเป็นแบบว่ายิ่งเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอ่ะเราไม่สามารถขอเรี่ยไรจากพี่น้องได้เพราะเดี๋ยวพี่น้องสะดุด ไอ้ไม่มีก็คือต้องไม่มีอย่างนั้นอ่ะต้องวางใจพระเจ้าคือหนทางเดียว เราต้องเชื่อพระวจนะคำของพระเจ้าอย่างเดียว แต่ว่าอย่างนั้นแหละเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอใจ จริงๆวางใจพระเจ้าอย่างเดียวเลยพี่น้องแล้วเราจะได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าที่มีในชีวิตเรา คือพระเจ้าแบบ อนุญาตให้ให้ ให้มันเกิดขึ้นบางครั้งทำไมต้องอนุญาตให้ไหมท้อง แล้วถ้าอนุญาตให้ท้องแล้วทำไมไม่อนุญาตให้ไหมรู้ตัวว่าท้อง นะคะก็เพื่อที่จะได้วางใจพระเจ้าเดินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเรื่อยๆเลยอะเรื่อยๆแบบไม่ต้องถามไม่ต้องสงสัย รู้ตัวอีกทีคือคลอดแล้วคลอดแล้วอ้าวแล้วยังไงต่อ คืออยู่ดีๆก็คลอดในโบสถ์อย่างเงี้ยหรอแล้วแล้วยังไงเราของใช้ก็ไม่ได้เตรียมแล้วลูกผู้หญิงผู้ชายก็รู้วันนั้นวันที่ไปไปโรงพยาบาล เราคิดดูสิคนที่ไม่รู้ตัวว่าท้องอ่ะเขาเตรียมเงินค่าคลอดไว้ไหมไม่ เขาไม่ได้เตรียมเงินค่าคลอดอยู่แล้วพี่น้อง นะคะเตรียมของก็ไม่ได้เตรียมเด็กคนนึงใช้เงินเยอะมากนะ หลักหมื่น ของแจมอ่ะพี่น้องเงินหมื่นนึงเยอะนะสำหรับแจมอ่ะแต่ว่า เราเห็นพระคุณของพระเจ้าจริงๆที่ เราไม่ต้องมีเงินในบัญชี ผู้ที่มั่งคั่ง พระเจ้าจะส่งคนที่มีเงินนั่นแหละมาดูแลเรา พระเจ้าจะให้เงินที่อยู่ในมือของคนอาธรรมมาอยู่ในมือของคนชอบธรรมและก็ดูแลพี่น้องนั่นแหละ เพราะฉะนั้นบางทีเราไม่ต้องกังวลกระวายไป เชื่อในพระเจ้าอย่างเดียวเนี่ยแหละถามว่า เชื่อในพระเจ้าอย่างเดียว work หรอมองไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยดีแล้ว ไม่มีทางไหนดีกว่านี้แล้ว นะคะเอเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ ในเรื่องของการเลี้ยงดูนี่คุยกันกี่วันก็ไม่จบนะ คุยกันกี่วันก็ไม่จบพี่น้องอ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราเข้าประเด็นเนาะวันนี้คำพยานอาจจะไม่เยอะเพราะว่า ทีนี้เพราะว่า เนื้อหาค่อนข้างค่อนข้างเข้มข้นนะคะจนก็อยากให้พี่น้องรับเต็มๆเดี๋ยวฟังคำพยานเยอะๆแล้วสมองมันถูกแบ่งแรมไอคนสอนก็จะถูกแบ่งด้วย นะคะทีนี้อย่างนี้พี่น้องไม่อยากใส่แมสยังไม่ได้เลยอ่ะ คุณต้องใส่แมสอะแม้กระทั่งคุณอยู่ในรถคุณต้องใส่หน้ากากอนามัยใช่ไหมคะเราถูกบีบบังคับหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยโควิดมาเศรษฐกิจถูกทุบ โบสถ์ถูกปิด มันไม่ได้เขย่าแค่ปากท้องอย่างเดียวแต่มันสามารถเขย่าความเชื่อเราได้ด้วยนะคะข่าวทุกช่องประโคมเข้าไปเรื่องโควิด ประโคมเข้าไปเดี๋ยวตายเดี๋ยวติดเดี๋ยวสายพันธุ์ใหม่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนั่นมันทำให้ คริสเตียนที่เป็นผู้เชื่อพี่น้องบางคนเกิดอาการลังเลได้ว่า เอ๊ะกูติดยังวะ เพราะว่าพอเราไปทุกที่อ่ะ เราไปทุกที่เลยตัวร้อนๆหน่อยใช่แน่ๆเลยจมูกเริ่มไม่ได้กลิ่นพี่น้องต้องบอกก่อนนะไข้หวัดธรรมดาไข้หวัดเฉยๆเนี่ยจมูกก็ไม่ได้กลิ่นนะ ถูกปะเวลาเราไข้ขึ้นถูกไหมพี่จุ๋มเวลาเราไข้ขึ้นอ่ะกินอะไรมันก็ไม่อร่อยลิ้นเรามันเพี้ยนเอาละทีนี้ฟังข่าวเยอะไง ฉันก็มโนเลยกูสายพันธุ์อะไรวะ สายพันธุ์อะไรก่อน หลอนตัวเองไปอีกนึกออกไหมคะเพราะว่าผู้เชื่อห่างโบสถ์ พอห่างโบสถ์แล้วมันไม่เกิดความเชื่อ พอมันไม่เกิดความเชื่อ มันก็หลอนตัวเองได้ นะคะ อย่างแจมเนี่ยตอนเนี้ย ก็เอาตามตรงก็คือวันที่มีงานแต่งของพี่อ้อพี่ตั้มเนี่ย เอ่อแจมตากฝน แล้วก็ตากลมแล้วก็ไปจับดอกไม้ที่ที่มันเป็นไอ้ดอกหญ้าๆของเราไอ้ดอกหญ้า ดอกดอกที่พี่อ้อยให้มานะคะเราก็รู้สึกคันจมูกตั้งแต่วันนั้นแล้วนะพอกลับมาบ้านเนี่ยก็แสบโพรงจมูกเพราะว่าจำตัวจำเองอ่ะจำเคยเป็นไซนัสมาก่อน นะคะแล้วก็เนี่ยฟังเสียงวันเนี้ยเสียงก็จะบี้ๆหน่อยนึงแต่ถ้าสมมติว่าจำเชื่อข่าว ถ้าสมมติว่าจำเชื่อในสิ่งที่โลกอยากให้จำเชื่อเอาละ อินเดียแน่นอน สายพันธุ์แอฟริกาวะ มันเริ่มแสบจมูกอาการมันใช่นะเริ่มตัวลุมๆบวกกับเมื่อวานเมื่อวานอยู่ดีๆก็ล้าวทั้งตัวเลย ใช่ไหมเอาละทีนี้ไข้ขึ้นแน่นอนว้ายตาย ไอแห้งปะเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มสำรวจตัวเองซึ่ง สิ่งที่จำทำนะจะบอกเลยว่า ไซนัสเอ๋ยจงหยุดเดี๋ยวนี้ ในนามเยซูเราประกาศการหายโรค ถูกไหมอ่ะจำบอกเลยอาการปวดหลังเอ๋ยจะอยู่ก็อยู่แต่ต้องกระทบความเชื่อเราไม่ได้ แต่ในนามเยซูเราสั่งไล่เจ้าออกไป นะคะมันก็กลับมาปวดบ้างไม่ปวดบ้างอาการตัวร้อนจงลดลงเดี๋ยวนี้ในนามเยซู ใช่ไหมคะจะไม่ตัวร้อนเลยนะ ใช้ความเชื่อจำสั่งอย่างเดียวพี่น้องจะไม่รู้ใครติดโควิดไหมแต่จะไม่ติด ไม่ตรวจด้วยเพราะไม่ติด เคยไปตรวจแล้วก็ไม่ติด นะคะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าที่บ้านจะใช้ความเชื่อกันแบบนี้ อย่างตอนที่มีข่าวใช่ไหมคะข่าวโควิด <coughs> ข่าวโควิดก็คือเอ่อตอนนั้นมีดาราที่มาที่โบสถ์เราแล้วเขาก็แจ้งไทม์ไลน์ว่าว่ามาที่โบสถ์เราหน้าวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง วันนั้นเนี่ยเอ่อก็มีบางท่านที่ได้ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ นะคะแล้วก็ตัวพี่แชมป์เองเนี่ยเขาก็จำไม่ได้ว่าเขาวางมือหรือเปล่าใช่ไหมซึ่งถ้าวางมือมันก็ระยะมันก็ไม่ไม่ใช่สองเมตรอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ <coughs> โดยความเชื่อไม่ติดอยู่แล้วยังไงก็ไม่ติดแต่ที่เราต้องไปตรวจเพื่อเราแสดงภาวะความเป็นผู้นำว่าเราเป็นผู้นำองค์กรนะ นะคะเราก็ไปตรวจพี่น้องบ้านเราใช้ความเชื่ออย่างนี้จริงๆอ่ะมันก็ไม่ติด เพราะอะไรรู้ไหม โรคนี้จะไม่รู้ค่ะว่าพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นไหม โรคนี้จะไม่แน่ใจค่ะว่ามันเป็นแผนการของใครยังไงซึ่งเราเคยได้เรียนเรื่องความชอบมาพากลของของโควิดมาแล้ว แต่ว่าโลกนี้สิ่งที่จำรู้แน่นอนคือมันเล่นกับความกลัว เมื่อใดก็ตามที่ผู้เชื่อ สั่นไหว เมื่อใดก็ตามที่ผู้เชื่อมีความสงสัยกังวล และมีความกลัว มันตะครุบท่านทันที จะเป็นก็เพราะท่านกลัวนั่นแหละ ใช่ไหมจะเป็นก็เพราะท่านกังวลว่าเป็นนั่นแหละ ทันทีที่ท่านไม่เชื่อพระเจ้าพี่น้องไอ้โรคระบาดร้ายแรงต่างๆเนี่ยมันจะเข้าใกล้เราได้ นะคะอย่ากังวลถึงโควิดเลยพี่น้องโดนยุงกัดตัวเดียวท่านก็เป็นมาลาเรียตายได้ จริงไหม โอ้ยนึกออกไหมคะเมื่อกี้จะแบ่งปันกับกับห้องอีกห้องนึงอ่ะท่านแน่ใจเหรอว่าท่านพรุ่งนี้พรุ่งนี้ท่านจะตื่นมามีลมหายใจเพราะท่านไม่รู้ว่าเส้นเลือดในสมองท่านเป็นยังไงมันจะแตกคืนนี้หรือเปล่าเราไม่รู้เพราะฉะนั้นอย่ากลัวตาย ไม่ต้องกลัวตาย นะคะให้เรามั่นใจเถอะว่าเราอยู่ในพระหัตถ์พระเจ้า ถ้าพระเจ้าจะรับไปก็ฮาเลลูยาดีใจเพราะว่าได้ไปเจอพระเยซูก่อนบ๊ายบายนะจ๊ะบนนั้นฉันไม่ต้องเจ็บบนนั้นฉันไม่ต้องป่วยบนนั้นฉันไม่ต้องใช้หนี้บนนั้นฉันไม่ต้องเครียดบนนั้นฉันไม่เป็นซึมเศร้าแล้วเอเมนฮาเลลูยานะคะแต่ถ้าพระเจ้าอนุญาตให้อยู่พระเจ้าก็จะไม่อนุญาตให้ท่านติด พระเจ้าจะไม่ให้เป็นอะไรเลยเพราะว่าพระเจ้ารักษาพันธสัญญาของพระเจ้า ท่านต้องรับเอาด้วยความเชื่อและท่านต้องไม่กลัวเอเมน เอเมนค่ะเดี๋ยวเราเริ่มแบ่งปันกันเลยแล้วกันเนาะ เอ นะคะพี่น้องก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะเขาบอกว่าเป็นเรื่องวัคซีนนะคะสนใจกันอย่างมากเลยทีเดียว คลาสผู้นำ ที่ท่านกำลังเรียนกันอยู่นี่เรียกว่าคลาสผู้นำนะท่านรู้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้แหละใครเป็นผู้เชื่อใหม่ก็ก็เรียกแล้วว่าในอนาคตท่านก็ต้องเป็นผู้นำแล้วนะ วันนี้เรียกว่าจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเรื่องราวของวัคซีนหรือหรือโรคโควิดมาแฉโอเคไหมแต่ว่าจะมาอัปเดตสถานการณ์โลกเพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่รู้ นะคะและสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยแหละมันสามารถลิงก์กับพระธรรมวิวรณ์ได้ มันสามารถลิงก์กับยุคสุดท้ายได้อย่างพอดิบพอดีและเจาะจง คือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะแต่มันเจาะจงมาพอดีกันเหลือเกินนึกออกไหมคะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราอธิษฐานด้วยกันก่อนเนาะ เพื่อที่จะให้เราเข้าใจแผนการของพระเจ้าทั้งหมดนะคะ อาจจะไม่ทั้งหมดแหละแต่ก็ แต่ก็รู้อะนะคะ โอเค สาธุการแด่พระบิดาพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับการปกป้องที่อยู่เหนือเราพระเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับผู้เชื่อที่อยู่ในนี้ที่เขาจะเชื่อจนวินาทีสุดท้ายที่เขาจะเชื่อเหมือนโยชูวาจนสามารถหยุดดวงอาทิตย์ได้ที่เขาจะเชื่อเหมือนโมเสสที่ยกไม้เท้าแล้วน้ำทะเลแหวกออกที่เขาจะเชื่อเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ที่ยอมเชื่อฟังไปจนถึงไม้กางเขนจะไม่มีผู้ใดสักคนเดียวพระเจ้าข้าที่กลัวความตายเขาจะไม่กลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กายแต่เขาจะเกรงกลัวและยำเกรงผู้ที่ฆ่าฝ่ายจิตวิญญาณก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระวิญญาณเจ้าข้าวันนี้เราเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันวันนี้เราเข้ามาอัปเดตสถานการณ์โลกด้วยกันขอพระองค์เป็นผู้สำแดงขอพระองค์เป็นผู้เปิดเผยอย่าให้เขาเชื่อในคำสอนของคน ที่เป็นคำสอนของลูกแต่ให้เขาพิจารณาร่วมกันกับพระองค์เถิดว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์หรือไม่ว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่พระองค์กำลังเปิดเผยให้กับพวกเขาได้รับรู้หรือไม่พระเจ้าข้าขอพระองค์ทำงานกับพวกเขาเป็นพิเศษเป็นพยานในใจเขาวิญญาณแห่งความกลัววิญญาณแห่งความกังวลวิญญาณแห่งการต่อต้านพระคริสต์เราไม่อนุญาตให้เจ้าทำงานอยู่ในห้องซูมนี้เราไม่อนุญาตให้เจ้าก่อกวนสัญญาณก่อกวนความคิดหรือทำให้ ความเข้าใจของพี่น้องของลูกหลุดไปในนามพระเยซูเราขับไล่เจ้าในนามพระเยซูเราอนุญาตให้ทูตสวรรค์ผูกมัดเจ้าแล้วจับเจ้า จับเจ้าไปอยู่ในที่ที่เจ้ามาจับไปอยู่ในที่ที่เจ้าอยู่และไม่อนุญาตให้รบกวนเลยวิญญาณที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าเราขับไล่เจ้าออกไปทั้งสิ้นในนามพระเยซูอาเมน